แค่เสื้อผ้างามงามจากชุด
นไปบ่
อายยังสูดยังเบิดปัญญา สิเอาเงินไปซื้อไปหาแลกมาให้เจ้าใส่ได้
เดี๋ยว
เนี่ย
คือจังลากกูไปตบกลางสี่แยกนี่ล่ะ
ตบหยังเจ้า
คือว่าแบบนั้น
มึงร้องเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้กูถามเนี่ย
เอากระเพงมันมวนข่อยก็อยากลอง
เอาเหมือนเพลงกูมวนมึงก็อย่าลองมวนแหละตี
เอากระเพงมวนเขาก็ต้องลองให้มันมวน
ตัวไล่ให้เอ็มวีครับผม
แม่น
เขาก็ต้องร้องเพลงได้ครับ
โอฮะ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 โอ โอฮะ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 โอ โอ มาบุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหก
กูร้องจบไปแล้วสู้ออกมาร้องอีกเฮ็ดหยัง
เอาเพลงมันมวน เอาเจ้าโอ้เจ้าอย่าเฮ็ดหนาจังซี่ข่อยย่าน
แม่นหยังอีก
เอาหยังเนาะบัดนี้
อีแมม
เออเอา
แมม
ออกไปลูก
ปะแม็กเงื่อนออกมาแม่แม็ก ปล่อยมันขึ้นมาเติ้งหานมาล้ำจังไหนนี่
มาเจ้าของมันเนาะ
เอา มันคือตมมันคือดมเจ้าบัดเนี่ย
เดี๋ยว
มันคือดมเจ้า
พ่อแม่คอยเป็นคีย์แล้วนะ
บ่เป็นหมาว่ากูเป็นขี่สู แมม ไปหาผุ่นพอมึงเอิ้นไป ไป
ไปลูกไปโอ้ตาย
หาเบิ่งเอ้ยกูลืมเห็นมีหัวกันย้อยเบิ่งดูแบง
เกาหลี
เอาปันนี้นะครับผม
น้องเขียดที่ร้องเพลงให้พี่น้องฟังบ่ครับ
มันมวนครับพี่น้องครับผม
มักไหล
แค่เสื้อผ้างามงามจากชุด เอาบ่เป็นข่อยร้องติ
มึงสิมาเหมาะสมอย่างกับร้องเพลงนี้มึงต้องติดต้นสแปง
อันนั้น ที่สุดแล้ว